สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอน ทำนมเย็นหรือนมชมพูนะคะ นมเย็นหรือนมชมพูเราจะทำในแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นะคะ สูตรนี้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ทำกินง่าย ทำขาย ดีค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากนมข้นก่อนนะคะ นมข้น อาคิดจะใช้สูตรคาร์เนชั่นนะคะ อาคิดจะใช้สูตรคาร์เนชั่น นมข้น เราใส่ไป ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตรงนี้มันมี ห้าสิบ ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ครึ่งของ ห้าสิบ นะคะ ถ้ามันไม่มีขีดว่า ยี่สิบห้า แต่ถ้ามีขีด ยี่สิบห้า เราก็ใส่ ยี่สิบห้า นะคะ ตรงนี้มันมี ห้าสิบ เราก็ใส่ครึ่งของ ห้าสิบ ตรงนี้นะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ นมข้นนะคะ ถ้าใครชอบหวาน เราก็เพิ่มหวาน เพิ่มปริมาณนมขึ้น หรือน้ำแดงก็ได้นะคะ หรือน้ำเฮดูบอยก็ได้ ถ้าชอบรสชาติของเฮดูบอย เราก็เพิ่มเฮดูบอย ถ้าเราเราไม่ชอบรสชาติของเฮดูบอยมาก เราก็ เพิ่มเป็นนมข้นไปนะคะ นี่เราใส่ อันนี้เท่ากับ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ตอนนี้เราจะใช้แก้วเดิมนะคะ ถ้าเราตวงเนี่ย เราก็จะเพิ่มอีก ห้าสิบ มิลลิลิตร แต่ตอนนี้เราใช้แก้วเดิม เราจะเทนมกระป๋อง X สูตร เอ็กต้า ไปเลยนะคะ เอ็กต้า ของ คาร์เนชั่น นะคะ อาคิดจะใช้เคนาคาร์เนชั่น นะคะ ก็จะใส่ไปใส่ใส่เติมไปเลย คือนมข้นมันจะได้ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ นมนม นมกระป๋องอันนี้ นมเอ็กต้าสูตรเอ็กต้าเนี่ยมันจะอีกห้าสิบก็รวมเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วก็ใส่ไปเจ็ดสิบห้านะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเปลืองแก้วนะคะอันนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แม่ค้าก็ ถ้าเป็นแม่ค้าก็จะง่ายขึ้นนะคะ หรือถ้าเราทำกินมันก็ง่ายขึ้น ไม่ต้องไม่ต้องไปใช้แก้วหลายใบนะคะ อันนี้สูตร เราจะใช้น้ำแดง ได้เจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะ เราจะใช้น้ำแดงเฮดูบอยห้าสิบมิลลิลิตร ห้าสิบ เมื่อกี้ได้เจ็ดสิบห้าเนี่ยไม่ เจ็ดสิบห้าแล้วใช่ไหมคะ แล้วบวกไปเลยอีกห้าสิบ ห้าสิบเราก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ เราก็จะใส่น้ำเฮดูบอย สีแดงนะคะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ เพราะเราจะใช้ตัวเนี้ย ห้าสิบมิลลิลิตร พอเราใส่นมไปแล้วได้เจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะ อ่ะ เราใส่เพิ่มไปเลย เพื่อเราจะได้ไม่ต้องใช้แก้วหลายแก้วนะคะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ อันนี้เราใส่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ะ เราหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสร็จปุ๊บ พอเราใส่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเราจะมาใส่นมรสจืด รสจืดเนี่ยจะใช้นมอะไรก็ได้นะคะ มันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เขียนว่านมจืดเป็นนมโฟร์โมสหรือนมเมจิอะไรก็ได้ แต่อันนี้มัน คือตรงนี้มัน ได้นมอันนี้มาก็เลยใส่เป็นวัวแดงนะคะ วัวแดง วัวแดงนี่เขากินกันเยอะนะคะ นมจืดวัวแดงนะคะ คือบอกได้เลยว่าอันนี้ใส่นมจืดอะไรก็ได้ จะเป็นโฟร์โมสหรือจะเป็นเมจิก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่ไปอีก เพิ่มไปอีกเอ่อยี่สิบห้ามิลลิลิตร เมื่อกี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเพิ่มไปอีกเอ่อเพิ่มนมนมจืดไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพิ่มไปอีกเจ็ดสิบห้านะคะ บวกกันให้ได้สองร้อยนะคะ อันนี้เจ็ดสิบห้านะคะ เมื่อกี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ เทใส่ไปเลย คือให้มันรวมตรงนี้ให้เป็นสองร้อยนะคะ อันนี้เราจะทำแบบแนวที่ว่า ทำขาย ทำขายแบบว่า <laughs> จะทางลัดนิดนึง ถ้าทำกินก็ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ใช้แก้วเดียวจบ เราก็จะได้คนนะคะ เห็นไหมคะ เราจะได้เป็นนมชมพูแล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เป็นสีเดียวกันเลย เห็นไหมคะ เราจะได้ในนมชมพูในแก้วยี่สิบสองออนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งให้ดูนะคะ น้ำแข็งเนี่ยเราจะใช้แก้วยี่สิบสองออน แก้วนี้นะคะ ยี่สิบสองออน แก้วยี่สิบสองออนนี่เราจะเป็นตูดเนี่ยจะเป็นตูดแบบว่าธรรมดาเป็นตรงๆก็ได้นะคะ แต่เขียนว่ายี่สิบสองออนนะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรแก้วยี่สิบสองออน น้ำแข็งเนี่ย เราจะใช้น้ำแข็งแบบก้อนเป็นเป็นน้ำแข็งหลอดก้อนเล็กนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำแข็งบดนะคะ เพราะน้ำแข็งบดเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ใครสะดวกนะคะ น้ำแข็งบดก็ถ้าไม่มีแบบนี้เราก็ใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่มาบดก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ควรจะใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่นะคะ เป็นหลอดก้อนใหญ่เพราะว่ามันจะไม่เข้ากันนะคะ พอเราได้น้ำแข็งแล้วนะคะ น้ำแข็งนะคะ เราก็จะเท นมชมพูนะคะ หรือว่านมเย็น บางคนเด็กๆเขาก็จะเรียกนมชมพู บางคนก็จะเรียกนมเย็นนะคะ คือก็คืออันเดียวกันนะคะ นมเย็นหรือนมชมพูนะคะ อันนี้มันจะพอดีแก้วเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้ว่าต้องการความสวยงามหรือความมัน เราก็จะใช้นม เอ็กต้าสูตรเข้มข้นโรยไปข้างบนอีกหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ จะได้ความสวยงามนะคะ เราก็จะใส่ฝา จริงๆแล้วฝาเนี่ยเป็นฝาแบบ เนี่ยปิดได้ก็ดีนะคะ รูเล็กๆพอดีหลอดนะคะ ไม่ต้องแบบฝาเปิดเงี้ย อันนี้อันนี้เราก็ปิดได้นะคะ สมมุติว่าทำที่ร้านขายเป็นแบบว่ามีไรเดอร์มารับอะไรเงี้ย เราก็แปะสติกเกอร์ตรงนี้ได้นะคะ นี่ก็ง่าย นะคะ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ นมเย็น มีหลอดแล้วก็ใส่หลอดนะคะ นี่ เนี่ย ได้นมเย็นที่หอมอร่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ติดตามอาคิส พาทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนคลิปใหม่ๆกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำเอ่อผลไม้ปั่นนะคะ ผลไม้ปั่น เพราะว่าอาคิสเนี่ยที่ร้านเนี่ยขายกาแฟสดผลไม้ปั่น โกโก้อาคิสหรือว่าอะไรคือขายหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปให้ดูกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องอาคิส พาทำค่ะ สวัสดีค่ะ